ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดบึงกาฬวันนี้ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาครอบคลุมทั้ง 8 อำเภอทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงและมีกระแสน้ำไหลแรงนำพาเศษวัชพืชเช่นจอกหูหนูมากับสายน้ำส่งผลกระทบต่อชาวประมงพื้นบ้านในแม่น้ำโขงทั้งชาวไทยและชาวลาวเช่นที่บ้านนาโนนหมู่ที่ 4 ชาวบ้านต้องจอดเรือหยุดออกหาปลาในแม่น้ำโขงเพราะเกรงจะเกิดอันตรายจากกระแสน้ำที่ไหลแรงซึ่งก็ทำให้ขาดรายได้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาแต่ก็ยังมีชาวประมงบางรายยอมออกเรือหาปลาตามปกติโดยระบุมีความจำเป็นต้องออกหาปลามาจำหน่ายเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแม้จะเจอกับอุปสรรคทั้งฝนตกจอกหูหนูรวมไปถึงเศษวัชพืชที่ไหลมากับสายน้ำอาจติดอุปกรณ์หาปลาเสี่ยงเครื่องมือทำมาหากินเกิดความเสียหายได้ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดหนองเบ็นหนองน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่บ้านนาโนนซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ต้นหญ้าและจอกหูหนูที่อยู่ในหนองไหลลงมาปิดทางน้ำบริเวณสะพานระหว่างถนนบ้านนาโนนบ้านแสนสุขในพื้นที่ตำบลบึงกาฬชาวบ้านหวั่นสะพานจะถูกน้ำกัดเซาะจนพังจึงช่วยกันใช้อุปกรณ์เช่นมีดพร้าฟันกำจัดต้นวัชพืชต้นหญ้าจอกหูหนูที่ขวางทางน้ำเพื่อเปิดทางให้น้ำไหลลงสู่หนองกุดทิงก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงต่อไปโดยไม่รอการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐที่อาจล่าช้าทำให้สะพานพังเสียหายก่อนได้ขณะที่สถานการณ์น้ำในจังหวัดบึงกาฬโครงการชลประทานบึงกาฬระบุอ่างเก็บน้ำทั้ง 54 แห่งมีปริมาณน้ำเก็บกักประมาณ 49 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณกักเก็บประมาณ 44 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 90.33% ของการเก็บกักถือว่าน้ำอยู่ในเกณฑ์ดีมากส่วนปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันมีปริมาณ 1,489.76 มิลลิเมตร กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในขณะที่มีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปะกะคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วย
บ่ทันลงมากะชี้กระแดกที่รถแล้วหัวเสียบรถแล้ว
อันผู้เดียวมันหุบเข่าซะได้
โอ้
วันน่ะ
แต่มันจะขวางเราไม่ให้ตัวข้ามหินค่อย อยู่ เดี๋ยว จัดมันจะก่อน
เอาตัวขวามือเนี่ยตัวเขาไปคิดตัวหม้อเนี่ยนั่นนี่
เหยียบนี่ละเราก็ เอา น้ำค่อยว่าผ้าเพิ่มเขา ได้บ่ ว่าผ้าเพิ่มนี่มาอยู่ว่ามันมีอย่าง
ก่อนลงเลยก่อนลงก็กลางเลยต้องหิ้วใส่กลางอยู่ดิ
มันบ่ลงแล้วบ่มีน้ำล่อ
ฮะ
บ่มีน้ำล่อบ่ลง
คิด
ต้องมีน้ำเลี้ยงเล็กลง นี่ข้างนี่ มีน้ำเลี้ยงลงมาได้
ก่อนเดี๋ยวเรา
โอ้แล้วขาดปาก เลย ปล่อยมันปากก่อน ปล่อยมันปากก่อน ของห้าเลย ตัวเดียวละเนี่ยตัวนั้นเขาตัด เลยแล้วบานเอาเข้าซอกนี่เลย ตัดแล้วนี่ดึงมาเลยมาส่งที่ตั้งให้ มองเจ้าเหยียบละ ตัดวางมาเลยนี่
เพื่อนกูเลย
อยู่ข้างในนี่ละ
เดี๋ยวกูก็จะไหลไปเหมือนกัน
ปูจะไหลไปได้ไงปูไม่ไหลหรอก
แล้วก็แตนเยอะเลยอ่ะอยากเอาอ่ะ
เนี่ยเอานี่บอก เอาดู
หายไปแล้ว
ว่าปูไปนี่ ตัดขึ้นเลย เอาทางหน้าก่อนบ่
น้ำไหล สะดวกครับเปิดทางน้ำเรียบร้อย โดยชาวบ้านเพียง2 คน
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา